แต่ข้าจะบอกอะไรให้ท่านรู้ไว้อย่างหนึ่งนะว่าข้าได้วางยาพิษไว้ในเหล้าของท่านเรียบร้อยแล้ว
เป็นศิษย์คิดจะล้างครูอย่างนั้นเหรอแต่ อะไรกันถึงจะทำให้ข้าไม่รู้ได้ ข้ากินยาถอนพิษไว้แล้ว ท่านเห็นไม้กวาดข้าไหม
ไม่เห็น
เป็นไปไม่ได้อ่อนหัดยิ่งนะกับกันเอง ติงหู ของเจ้านั่นน่ะมันใส่จิ้วไว้อยู่ใช่หรือไม่จิ้ววันนั้นน่ะข้าได้ฝากแม่ค้าที่ตลาดกี้สงก้าให้เขาน่ะจูบพิษของดอกไม้เตี้ยวสูง
ข้าจะบอกความลับอะไรอีกอย่างหนึ่งนะท่านอาจารย์ข้าไม่ได้ไปตลาด
บังอาจ
แต่เจ้าไม่รู้หรอกอาจารย์ว่าในกระเป๋ากางเกงของเจ้าน่ะข้าได้ใส่กบพิษเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ไอ้กบพิษที่โดนแม้แต่ผิวก็ตายกันน่ะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ